วันนี้ครับ กาแฟสั่งได้ไหม เอาอเมริกาโน่เย็นไม่หวานแก้วใหญ่ครับ ใส่นี่นะ เช้าวันแรกกับการเดินทางทริปท่องเที่ยว 3 วัน 2 คืน KHONKAEN 3NITY TRIP 2025 โดยผู้สนับสนุนจาก 3 ดีลเลอร์ Honda นะครับ ของจังหวัดขอนแก่น SP Hybrid พรพิวัฒน์ยานยนต์ แล้วก็ชัยสวัสดิ์มอเตอร์ไบค์เดี๋ยวเราไปเจอกับพวกพี่ๆกันที่สวนสาธารณะประตูเมืองขอนแก่นนะครับ แล้วก็จะออกไปพร้อมๆกันตอนเวลาสัก 6 โมงเช้านะครับ เดี๋ยวเจอกันครับ
สวัสดีครับนะครับวันนี้นะครับ เราอยู่กับทริปนะครับ Trinity Trip นะครับขอนแก่นของเรานะครับ วันนี้นะครับทาง3 dealer ของเราได้ร่วมมือนะครับจับมือกันเพื่อจะนำทีมลูกค้าไปทริปที่เขาใหญ่นะครับเอ็กกี้นะครับผู้นำขบวนนะครับสัญญาว่านะครับ วันนี้จะพาลูกค้าทุกท่านนะครับ
สัญญาว่าด้วย
ขับขี่อย่างปลอดภัยแล้วก็ถึงที่หมายอย่างปลอดภัยแน่นอนครับ
พี่แจ็คเรามีมาชาวกี่คน
วันนี้เรามี marshal กัน3คนเพราะว่า3 dealer ครับส่ง dealer ละ1ท่านครับ
อ๋อ แล้วจำนวนรถล่ะครับพี่
จำนวนรถตอนนี้ทั้งหมด43 คัน
43 คัน
ครับผม
อันนี้รวม
ยังไม่รวมรถ service
เจ้าหน้าที่ยัง
ยังไม่รวมแล้วครับผมยังไม่รวมรถตู้
อ๋อ
service พวกรถต่างๆครับผม
อ๋อ งั้นไม่น่าเกี่ยวนะ
ครับ
โอเคครับ ขอบคุณมากครับพี่แจ็คกี้ครับครับ
ครับเจอกันครับ
ทริปนี้จะรวม Forza 350 แล้วก็ ADV 350 นะครับ จะเป็นคลับของทั้งสองรุ่นในขอนแก่นนะครับ ที่จะมารวมกันไปด้วยกันนะครับ Forza และ ADV ก็พี่น้องกันอยู่แล้วครับ ไปด้วยกันสบายๆ
วันนี้กี่คันเนี่ยพี่เก่ง60ว่ะ
ไม่45คันแต่ไม่ถึงหรอกประมาณ30คันไม่ถึงหรอกประมาณ30คัน
ก็จะมีเฉพาะลูกค้าก็ร้านละ15คัน
ร้านละ15คันแต่ว่า15คันไม่ถึงไม่45คือนับจำนวนคนไม่ได้นับจำนวนคัน
อ๋อ
45คือ45คน
เฉพาะลูกค้า
ใช่เฉพาะลูกค้า45คนแต่คันเนี่ยไม่รู้คันนี่น่าจะสัก30ไปผมว่าเพราะว่าส่วนมากมันเป็นคู่เยอะ
คันตรงไหนครับพี่คันตรงไหนครับ
คันตรงร่องขาสารนังก็มา ขอแค่อย่างเดียวสารนังอย่าคันตอนกูขี่รถแค่นั้นแหละ เพราะมันจะเกาลำบาก ไม่ต้องห่วงครับผมทาแป้งมาเรียบร้อยแล้ววันนี้
หายคันแน่นอน
แป้งแคร์ด้วย
แล้วเขาจะแบ่งทีมยังไงอ่ะจับฉลากเหรอ
เขาไม่เขาจะแบ่งเป็น dealer ใคร dealer มันใครลงทะเบียนกับพี่หนุ่มอย่างพี่หนุ่มลงกับ SP พี่หนุ่มก็ไปอยู่
อ้าวเหรอ หนูไอพี
SP ใครอยู่ไทยสวัสดิ์พวกพี่บอยอยู่ไทยสวัสดิ์ก็ไปอยู่ไทยสวัสดิ์ผมพรวิวัฒน์กับพี่แบงก์ก็พรวิวัฒน์ก็แบ่งขบวนกันไป
เวลาไปกินข้าวก็ตุ้มโฮมกันเหมือนเดิม
เหมือนเดิมกินข้าวสังสรรค์อะไรเราก็ตุ้มโฮมกันเหมือนเดิมไม่ได้แยกก๊กแยกเหล่าแต่
แบ่งมาเชลด้วยเนาะมาเชล
มาเชลมีหัวกลางท้าย
แต่ละร้าน
ไม่ฮะไม่ได้แต่ละร้านมาเชลจะมีหัวกลางท้าย หัวกลางท้ายก็จะมี คนนำผมคนนำเป็นแจ็คกี้คนปิดตูดคือเมฆ พี่บอยกับพี่โต้งเนี่ยจะเป็นฟรีสไตล์ขึ้นลง
นะครับพี่หมู
สวัสดีครับพี่โบสวัสดีครับเชิญเชิญ โอ้ยขากับเป๋ยังสิไปเนาะ
ใจสู้ที่อย่าง
เอายากงยาเกามาไหม ไม่ใช่เกาแดกกลางทางขี่แอะอีกนะ
เอา 360ไปป่ะเนี่ย เอาไอตัวกล้อง360
ไม่รู้ว่าใครมีกล้องกูจะขี่ประกบคนนั้นแหละ
ผมไม่ขี่ประกบผมขอคลิปอย่างเดียว
ผมขอไม่รู้ว่าใครถ่ายคลิปสั้นๆกันลงในกลุ่มนี้เด้อที่เอาไปโพสต์ อาศัยนะครับผมไม่ได้เป็นไอ้ ยูทูบเบอร์ด่าอาศัยเขาเอาดูดอย่างเดียว
เดี๋ยวเรารอเตรียมตัวไปดีกว่า
ใช่เดี๋ยวเตรียมตัวโอ้ยรออีกแป๊บนึง
ลงทะเบียนก่อน
เพราะว่าลงทะเบียนก่อนแล้วยังไม่ครบเลยยังขาดอีกตั้งหลายคัน
ตรงนี้
เดี๋ยวเตรียมตัวครับ ก็6 โมงก็จะได้ ล้อหมุน พี่ๆทีมสตาฟเขาก็เริ่มที่จะประชุมกันแล้ว เราก็เตรียมตัว พร้อมลุย ไหม ลุยแหละ ไปกัน อยากเที่ยวแหละเนาะ ต้องไปต้องไป แล้วก็ได้เวลาเดินทางครับ จุดหมายแรกของเราคือ ปั๊มปตท.รอบเมือง จังหวัดชัยภูมิ ไปกัน ลุย ถึงจุดหมายแรกเรียบร้อย ปั๊มนี้จะเป็นการ หยุดพัก แล้วก็อาจจะมีใครอยาก ทานกาแฟ หรือว่า อยากดื่มน้ำก็พักจุดนี้เป็นจุดแรกนะครับ แล้วก็ไปกันต่อ จุดหมายที่2คือปตท.อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมานะครับ ปั๊มนี้เราจะแวะเติมน้ำมันกัน แล้วก็จะไปกันต่อที่ร้านกาแฟนกฮูกที่มีวิวเป็น กังหันลมนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าสวยขนาดไหน ไป แล้วเราก็มาถึงครับใช้เวลาสักระยะหนึ่งไม่นานเพราะว่าปตท.กับร้านกาแฟไม่ห่างกันมากมาพักดื่มกาแฟแล้วก็ชมวิวทุ่งกังหันลมนะครับบรรยากาศโอเคเลยครับไม่ถึงขั้นว่าร้อนมากแต่ก็ร้อนนะ <laughs> เสร็จจากการดื่มกาแฟแล้วก็ชมวิวทุ่งกังหันลมนะครับ เราก็เดินทางกันต่อไปที่ ร้านอาหารเที่ยงนะครับ เป็น ร้านที่อยู่ ริมน้ำตกนะครับ ชื่อน้ำตกชัยปิติ นะครับ เดี๋ยวเราจะไปแวะกันทานข้าวกันอยู่ที่นู่น แล้วก็ ผม นัดสาวไว้คนหนึ่งนะครับอยู่ที่นู่นเดี๋ยวไปเจอเธออยู่ที่นู่นแล้วกันไม่บอกด้วยว่าเป็นใครเดี๋ยวว่ากันครับ คนนี้แหละครับสาวที่ผมนัดไว้ภรรยาผมเองครับไม่มีอะไรเลย
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
น้ำตกชัยปิติ มวกเหล็กสระบุรี
กินข้าว เดี๋ยวกินไม่ทันอาจารย์อาร์ต นี่มี ทีมงานเลี้ยงนี่ฮะ ข้าวผัดไม่ใช่ดิกะเพรา อร่อยกินข้าวก่อน
จังหวะเริ่มช้าลงบ่
มีดูกันออกเลย
ถ้าพี่มามอไซค์พี่ก็คงเป็นคนนั้นแหละ
รอบนี้มีที่พิงอยู่
อ๋อลืมไปว่ามีแขน
มันก็ลงลูกตอนเขากินข้าวเนาะ
เสร็จจากการทานข้าวเที่ยงที่น้ำตกชัยปิติเราก็จะเดินทางไปที่โรงเรียนนายเรืออากาศนะครับ เป็นจุดชมวิวภูเขาแล้วก็มีเครื่องบินให้ถ่ายรูปกันนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันครับว่าสวยแค่ไหน พอเราถ่ายรูปเสร็จก็เข้าปั๊มปตท.แป๊บหนึ่งนะครับ แล้วเราก็จะเดินทางเข้าที่พักกันแล้ว ตอนนี้เราก็มาถึงที่พักแล้วนะครับ ที่พักชื่อพฤกษาวัลเล่รีสอร์ทนะครับ อยู่ที่ อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรี เดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวเข้าที่พักกันนะครับ เดี๋ยวว่ากัน เข้าที่พักได้สักแป๊บหนึ่งพี่ๆทีมงาน Forza 350 และ ADV 350 ขอนแก่นนะครับ ก็ชักชวนมานั่งชมน้ำตกกันนะครับ ก็เพื่อรอเวลาปาร์ตี้ตอนเย็นนะครับ
รถหนึ่งครับ ขออนุญาตเรียนเชิญสมาชิกฮอนด้าขอนแก่น ฟอร์ซ่า 3NITY นะครับ ADV นะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญคุ้มบนนะครับผมคุ้มบน นะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญคุ้มบนนะครับมี ญาติโยมมาร่วมทำบุญมากมาย ใครที่สะดวกขออนุญาตเรียนเชิญนะครับ 2ในค่ำคืนนี้ ขอบคุณ พี่น้อย ไรเดอร์50 บาท อะไรก็ น้อยรถแดง50 บาท คุณครูอาร์ต50 บาท ป๋าชัย50 บาท เอาป๋าชัย100 บาท นายสุรเพชร50 บาท นายสุทิน50 บาท อาจารย์โต้ง50 บาท เอายังไม่ได้โอนกรุณาโอนด้วยกรุณาโอนด้วยเอาแผนกบัญชีแผนกบัญชี แผนกบัญชีเก็บตังค์กับอาจารย์โต้งด้วยนะครับ พี่เก่งนะครับพี่เก่ง50 บาทพี่หมู50 บาทนะครับพี่บอย100 บาทครับผม พี่วุฒิ อ๋อเจ้าอาวาสไม่ดื่มครับวันนี้ เจ้าอาวาส พี่หนุ่ม แก่น
ผม150แล้วนะ
พี่หนุ่ม50 บาทเอาทุกคนตบมือให้ครับให้ท่านประธานด้วยครับผมโอ้150 บาท ครับผม สำหรับชุดที่2นี้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านอย่างเป็นทางการครับขอบคุณครับ
แล้วเราก็มาถึงเวลา 18 นาฬิกา ได้เวลาปาร์ตี้ครับ ไปกัน ดูนะครับว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง <laughs>
โอเค สวยค่ะ
เดี๋ยวส่งต่อกับนักดนตรี
ผมต้องขออนุญาตไปหาอะไรกินแล้วก็ ไปแดนกับ พี่ๆทีมงานหน่อยนะครับ แล้วเจอกัน EP หน้า